สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้บ่าวเต้ยพลกะมาเบิ่งความเจริญอีกแล้วพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งความเจริญอีกจุดหนึ่งอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เบิ่งติพี่น้อง รถไฟฟ้าวิ่งผ่านอีกแล้ว โอ้ ประเทศไทยสุดยอดเลยนะ นี่ด้านหน้าของบ่าวเต้ยพลเนาะ เพิ่นสิเขียนคำว่ากรุงเทพนะพี่น้อง ป๊า คนนักท่องเที่ยวต่างชาติได้อยู่เทิงนะ เต็มเลยพี่น้องนี่ ตรงนี้จะเป็นแยกปทุมวันเนาะพี่น้อง หน้าห้าง MBK Center นะ โอ้ พี่น้อง บ่าวเต้ยพลก็บ่เคยมายืนจุดนี้จักเทื่อเด้ อลังการแฮงอีหลีนะพี่น้อง ว้าย ประเทศไทยเจริญแท้ว่า เอ้ย อยากให้คนบ้านเฮามาเห็นเด้พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่ใช้คำว่า ว่านี่พี่น้องเอ้ย ก็คือแบบคำอุทานจากใจบ่าวเต้ยนะ ว่าจักสิเว้าคำใด คือเห็นความเจริญแล้วตื่นเต้นนะพี่น้อง ถนนเนาะ ถนนหนทางนะ แยกนี่บ่จักกี่แยกเลยนะ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งรถนะ นี่แหละพี่น้อง เจริญเด้นี่ นี่คือความเจริญนะ นี่แหละคือคำว่าเจริญอีหลีนะ บ่ต้องจกตานะ เว้าแท้เฮ็ดแท้ คือเจริญของแท้นั่นแหละ บ่ต้องเว้าอวยกันนะ คือประเทศไทยอะสุดยอดนะ อุ้ย จักสิเว้าคำใดเนาะพี่น้อง ปาด เบิ่งมุมนี้แล้วก็เบิ่งมุมนี้ ไปไปพี่น้องไป เดี๋ยวบ่าวเต้ยพลจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปด้านบนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่ง มองลงมาด้านล่างเนาะ จะวิวงามส่ำใดนะพี่น้อง ไป ไปแบบเรียวๆเลยพี่น้อง บ่ต้องตัดต่อเลยนะ
เนี่ยมันจะมีสองตึกทับกัน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย กว่าสิย่างขึ้นมาฮอดก่อน เมื่อยเติบเด้พี่น้อง อ้าย ประเทศไทยเนาะ โอ้ เจริญอีหลีพี่น้อง เบิ่งถนนหนทางติพี่น้อง เบิ่งผู้คนติ ป๊าด พี่น้อง จุดนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กเชื่อมต่อนะ ห้าง MBK เบิ่งติพี่น้อง เพิ่นมาถ่ายรูป คนมายืนเบิ่งวิวนะ โอ้ เมืองไทย beautiful ดูเอาพี่น้อง นักท่องเที่ยวนะ นักท่องเที่ยวชาวจีนนะ มาถ่ายรูปคู่ถนนนะ คู่กับหน้าจอโปรเจคเตอร์หน้าห้างนะครับ คำว่าแบงคอกนะ นี่แหละครับ มนต์เสน่ห์ของเมืองไทย ที่ต่างชาติข้ามน้ำข้ามทะเลขึ้นเครื่องเพื่อจะมาสัมผัสด้วยตัวของเขาเองนะครับ ประเทศไทยบอกแล้วว่ามีดี ท่านผู้ชมเอ๋ย โอ้ย พี่น้อง เห็นบ่ นักท่องเที่ยวยืนถ่ายรูป ถ่ายรูปนะ คือประเทศไทยอ่ะพี่น้อง เบิ่งติ ตอนนี้แดดเด้ บ่แม่นว่าแดดเด้ แดดเติบเด้พี่น้อง ถ้ามาฮอดเมืองไทยแล้วต้องมายืนถ่ายรูปกับคำว่าแบงคอก หรือว่าประเทศไทย หรือว่ากรุงเทพนะพี่น้องเอ้ย ป๊าด แค่เขียนคำว่ากรุงเทพก็มีคนอยากถ่ายรูปทั่วโลกเลยพี่น้อง เบิ่งเอาวิธีคิดของคนไทยนะพี่น้อง วิธีคิดของคนที่เจริญ วิธีคิดของประเทศที่พัฒนา พี่น้อง ก็คือความจริง แบบบ่จกตา พี่น้องก็เบิ่งเอาติ บ่แม่นคนไทยเด้พี่น้อง บ่าวเต้ยพลบ่ได้อันนั้นเด้ นี่คือต่างชาตินะ นี่คือความเป็นจริง แบบว่า ความเป็นจริงที่ว่าเฮามาเห็น ได้มาพ้อ แล้วก็มาสัมผัส แล้วก็ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องคนบ้านเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกัน ได้รู้จักนำกัน ก็บ่แม่นว่าสิตั๋วเนาะพี่น้อง บ่ตั๋วอยู่แล้ว บ่าวเต้ยพลบ่ตั๋ว บ่าวเต้ยพลเสนอแต่ความเป็นจริง เรื่องราวจริงๆ นะ นี่นะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเบิ่งติล่ะ เบิ่งรถพี่น้อง บ่จักกี่หมื่นกี่แสนคันเนาะ ประเทศไทย ถนนกะจักเลนพี่น้องก็นับเอา นี่แหละพี่น้องเขาเรียกว่าเจริญ เจริญของแท้นะ ไม่ใช่เจริญแค่คำพูด นี่แหละคือเจริญจริงๆ สุดยอด แต่ว่าคนไทยเขาจะไม่พูดเยอะนะ เขาจะไม่บอกประเทศตัวเองเจริญนะ เขาจะบอกว่าประเทศกำลังพัฒนา บ่าวเต้ย เขาจะคอมเมนต์บอกบ่าวเต้ยพลตลอดนะ แต่ว่าสำหรับตัวบ่าวเต้ยแล้ว คือโคตรเจริญครับ ประเทศไทยครับ สุดยอดครับ อ๋อ พี่น้อง โอ้ รถไฟฟ้าพี่น้อง BTS สองชั้นนะ โอ้ย พี่น้อง คือความสะดวกสบายนะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ความทันสมัย ความเจริญนี่ล่ะ เบิ่งเอาพี่น้อง นี่คือเจริญแท้ เจริญว่านี่นี่ โอ้ย บ่ได้บ้านข่อยสิมีจังซี่เนาะ โอ้ บ่จักคำสิเว้านะ ป๊าด พี่น้อง คือความเป็นจริงเนาะ เว้าในความเป็นจริง เสนอในเรื่องราวจริงๆ บ่ต้องตั๋วไผ ประเทศไทย ไม่อายชาติใดในโลก คำนี้ คือแม่นอีหลีพี่น้อง แม่นความคนไทยว่าอีหลีเด้ นี่นะ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะ บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อถ่ายรูปกับคำว่ากรุงเทพ โอ้ พี่น้อง ข้างบนรถไฟมาอีกแล้ว ว้าย สวยมากพี่น้อง สวยมาก ว้า ประเทศไทย ຂ້ອຍອອນຊອນເດ້ ຂ້ອຍອອກມາແລ້ວຂ້ອຍອອນຊອນເດ້ ໄປໄດ້ບ້ານຂ້ອຍຊິມີຈັ່ງຊີ້ເດ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າຂ້ອຍອິດສາ ແມ່ນຂ້ອຍຫຍັງເດ້ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ສິ່ງດີໆ ສິ່ງທີ່ສວຍງາມຈັ່ງຊີ້ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ ຂ້ອຍຜິດບໍ່? ຂ້ອຍກໍຄືຊິບໍ່ຜິດເນາະ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຢ່າວ່າບ່າວເຕີຍພົນ ຢ່າດຣາມາບ່າວເຕີຍພົນເດີ ກໍເປັນຄວາມຮູ້ສຶກສ່ວນໂຕເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຮູ້ສຶກສ່ວນໂຕທີ່ເຮົາເຫັນຄວາມຈະເລີນ ຄວາມສວຍງາມ ແລ້ວເຮົາກໍຊື່ນຊອບ ຫຼືວ່າມັກ ຮັກ ເຮົາຢາກໄດ້ ມັນກໍເປັນຄວາມຜິດຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເພາະວ່າເຮົາຊື່ນຊອບຫັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຕິລະ ບ່າວເຕີຍພົນຂຶ້ນມາສັງເກດເຫັນແລ້ວບາດນີ້ ແຕ່ກ່ອນບໍ່ມີນະ ນີ້ປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ ປະເທດທີ່ຈະເລີນທີ່ພັດທະນານະ ເຂົາຊິສ້າງ ເຂົາຊິເຮັດຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງ ເຂົາບໍ່ຢຸດສ້າງນະ ເພິ່ນຊິສ້າງອີກແລ້ວ ເພິ່ນຈະສ້າງທາງເຊື່ອມສະກາຍວອກໄປຍັງດ້ານนู้นอีกนะ โอ้ย พี่น้อง โอ้ เชื่อมต่อไปฝั่งนู้นอีก ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ປະເທດທີ່ຈະເລີນ ປະເທດທີ່ພັດທະນາ ເພິ່ນຊິເຮັດຕະຫຼອດ ເພິ່ນຊິບໍ່ຢຸດຢັ້ງ. ประเทศไทยบอกได้คำเดียวนะ เน้นสร้างไม่เน้นพูดนะ เอาจริงๆ นะท่านผู้ชมเอ้ย ຄືເນັ້ນທຳອະ ບໍ່ເນັ້ນເວົ້າຫຼາຍນະ ມັນເຈັບຄໍເນາະ ຄັນຊິເວົ້າແລ້ວກໍຈັກຊິເວົ້າເພື່ອຫຍັງ ຄັນຊິເຮັດເຮັດໂລດ ຄົນທີ່ຊິເຮັດເຂົາບໍ່ປາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົນທີ່ບໍ່ເຮັດນະມັນຊິເວົ້າຫັ້ນນະ. ແມ່ນ ແມ່ນອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ປະເທດໄທສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ ຈາກໃຈບ່າວເຕີຍພົນໜຸ່ມລາວ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ. ປາດ ເບິ່ງຕິພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົາ ເບິ່ງເອົານີ້ ເບິ່ງເອົາ ຕ່າງຊາດເບິ່ງເອົາ ພາກັນຍ່າງເຕັມໜ້າເລີຍ ໜ້າຫ້າງສະກາຍວອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ສຽງລົດໄຟພີ່ນ້ອງ ວ້າວ ລົດໄຟ ໂອ້ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງໄດ້ຍິນບໍ່? ວ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຜູ້ໃດເຂົ້າມາເຫັນຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເນາະພີ່ນ້ອງ ກົດໃຫ້ກຳລັງໃຈ. ຖ້າໃຫ້ບ່າວເຕີຍພົນອະທິບາຍເບິດມື້ເບິດເວັນກໍບໍ່ຈົບບໍ່ສິ້ນເນາະ ກັບຄຳວ່າປະເທດໄທ ເພາະວ່າເລື່ອງລາວດີໆຫຼາຍໆຢ່າງ ທີ່ບ່າວເຕີຍພົນໄດ້ປະສົບພົບເຫັນ ໄດ້ປະສົບພົບພໍ້ກັບຊີວິດເນາະ ບໍ່ວ່າຄວາມສວຍງາມ ຄວາມຈະເລີນ ຄວາມພັດທະນາ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ກໍຄືແບບສຸດຍອດ Amazing ເມືອງໄທ ແລ້ວກໍ very good. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວເຕີຍພົນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບມື້ນີ້ສຳບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ໄປເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ ກรุงเทพ.